อิจฉาละสิ เป็นไงล่ะ สมน้ำหน้า ใครใช้ให้ไล่ฉันออก เพิ่งเรียนจบใหม่ แล้วนี่จะมีประสบการณ์ที่ไหนมาทำงานคะเนี่ย เป็นแค่แม่บ้าน จะต้องทำอะไรเยอะแยะ ก็แค่กวาดถูๆเอง นี่กะจะกันซีนฉันแน่ๆเลย ป้ารู้ไหมว่ายีนั่นน่ะนะ มันแอ๊บแบ๊ว
ผู้หญิงแบบเนี้ย มันแรดเงียบ
ฮัลโหล ตอนนี้ฉันอยู่ที่บริษัทคู่แข่งของแกแล้วนะ บริษัทน้องใหม่ที่กำลังมาแรงแซงทางโค้ง บริษัทห่วยๆอย่างแกน่ะ แล้วแกรู้ไหมว่าตอนเนี้ยเขาเรียกฉันมาทดลองงานแล้ว อีกอย่างนะ ตำแหน่งที่ฉันสมัครเนี่ยก็สูงกว่าตำแหน่งที่บริษัทเก่าด้วย แล้วก็สูงกว่าตำแหน่งของแกอีกด้วย อิจฉาละสิ เป็นไงล่ะ สมน้ำหน้า ใครใช้ให้ไล่ฉันออก คอยดูนะ เดี๋ยวฉันจะทำให้บริษัทเนี้ยเป็นดาวรุ่งแซงหน้าบริษัทพวกแกให้หมดเลย แค่นี้นะฉันต้องไปทำงานแล้ว บายจ้ะ
ขอนั่งด้วยคนนะคะ คุณคะ
อุ๊ย
ขออนุญาตนั่งด้วยคนนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
มากันครบแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงนั่งรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาเอกสารมาให้
ค่ะ เออ เพิ่งมาทดลองงานเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมาทดลองตำแหน่งอะไรอะคะ แล้วนี่ย้ายมาจากบริษัทไหนคะเนี่ย
อ๋อ ก็ตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการนะคะ ยังไม่เคยทำงานที่ไหนมาก่อนเลย เพราะว่าเพิ่งเรียนจบใหม่ค่ะ
ตายจริง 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 เพิ่งเรียนจบใหม่ แล้วนี่จะมีประสบการณ์ที่ไหนมาทำงานคะเนี่ย
แล้วคุณเคยทำที่ไหนมาบ้างเหรอคะ
เอ้ย ไม่อยากพูดถึงนะคะ พอดีบริษัทเก่านะคะ เจ้านายอะใส่ร้ายว่าฉันเนี่ยเป็นนินทาเมียเจ้าของบริษัท แต่จริงๆแล้วฉันไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะคะ
อ่ะครับ
ค่ะ
เอกสารครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นี่เธอว่าผู้ชายคนนั้นแมนปะ
ทำไมเหรอคะ
ก็เธอไม่เห็นเหรอ เดินอ้อนแอนอ้อนแอนขนาดนั้นน่ะ ฉันว่านะ ไม่แมน 100%
อุ๊ยทำไมคุณไปว่าเขาแบบนั้นนะคะ
เอ้า ฉันก็พูดตามความจริง ทำไมเธอจะไปเดือดร้อนแทนเขาทำไม เอ๊ะ หรือว่า นี่เธอแปลงเพศมาเหรอ
ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ทำเป็นโลกสวยแบบไม่ได้สอง เออ <coughs> ป้า รบกวนคุณป้าไปถูที่อื่นก่อนได้ไหมคะพอดีมันรบกวนสมาธิฉันนะคะ
อ๋อขอโทษจ้ะคือที่อื่นป้าถูหมดแล้วเหลือแค่ตรงนี้น่ะ โทษนะ
งั้น ป้ารอให้ฉัน เสร็จธุระก่อนแล้วค่อยมาถูได้ไหมจ๊ะ
คือป้ารอไม่ได้หรอกก็มีงานอย่างอื่นต้องทำเหมือนกันนะ
โอ้ยป้าเป็นแค่แม่บ้านจะต้องทำอะไรเยอะแยะก็แค่กวาดถูๆเอง นี่นั่นหายไปซะนานเลย มันหนีกลับบ้านไปแล้ว โดนพูดแค่นี้ทำมาเป็นน้อยใจ
ถ้าหมายถึงผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาไปรอบอสในห้องแล้วล่ะ
ฮะ เอ้า ยีนี่นี่ ไปแล้วไม่บอกนี่กะจะกันซีนฉันแน่ๆเลย ป้ารู้ไหมว่ายีนั่นน่ะนะมันแอบแบว ป้ารู้ปะ
ผู้หญิงแบบเนี้ยมันแรดเงียบ
รู้จักเขาดีเหรอถึงไปว่าเขาแบบนั้นน่ะ
ป้ากวาดพื้นของป้าต่อไปเถอะไม่ต้องมาทำเป็นสอนฉันหรอกนี่ถ้าป้าเก่งจริงนะไม่ต้องมาเป็นแม่บ้านหรอกนะถ้าเก่งจริงก็นู่น ไปเป็นหัวหน้างานฉันนู่น ไม่คุยด้วยแล้ว นี่เธอ ในฐานะที่ฉันทำงานมาก่อนนะฉันจะบอกอะไรให้เขาไม่ถามหรอกไอ้พวกข้อมูลบริษัทน่ะเธอก็แค่ตอบแถๆประจบประแจงไปแค่เนี้ยก็ได้งานแล้วเขาไม่ถามหรอก ไม่เชื่อก็ตามใจตุบป่าไม่รู้ด้วยนะจ๊ะ
ขอโทษค่ะ บอสให้มาแจ้งว่าอีกสักครู่บอสจะเข้ามานะคะ
อ้าว แล้ว เป็นใครล่ะคะ
เป็นเลขาบอสค่ะ
อ๋อ
ขอตัวนะคะ
ค่ะ โอ้โห เลขาแต่งตัวยังเกินจะไปเลียขาใครเนี่ยว่าไหม เนาะ นี่เรานั่งรอกันตั้งนานแล้วนะทำไมไม่ได้สัมภาษณ์สักทีเนี่ย
เขาคงยุ่งกันอยู่มั้ง
คนบริษัทนี้เป็นอะไรกันหมดก็ไม่รู้ หัวหน้างานก็ปล่อยให้รอตั้งนานไม่มาสัมภาษณ์สักที แล้วนี่ยิ่งป้าแม่บ้านนะ โอ้โห ทำเป็นอวดเก่งสู่รู้ไปหมดทุกเรื่องเลย
ป้าแม่บ้านน่ะเหรอ
ก็ใช่นะสิ ป้าแกน่ะพูดไม่เข้าหูฉัน
แล้วเธอไปพูดอะไรให้เขาอ่ะ
ยีนี่นี่ ไปแล้วไม่บอก นี่กะจะกันซีนฉันแน่ๆเลย ป้ารู้ไหมว่ายีนั่นน่ะนะ มันแอบแบวป้ารู้ปะ
ผู้หญิงแบบเนี้ยมันแรดเงียบ
รู้จักเขาดีเหรอถึงไปว่าเขาแบบนั้น
เออ ฉันก็ไม่ได้พูดอะไร ฉันก็ชวนคุยของฉันปกติ
บอสให้มาแจ้งว่าพร้อมแล้วค่ะ
อ๋อ
โอเคค่ะ เชิญค่ะ
อุ๊ย เออ อย่าบอกนะคะว่าคุณป้าเป็นเจ้าของบริษัทนี้เหรอคะ
โอ้ ฉันไม่ใช่เจ้าของบริษัทนี้หรอกแต่ฉันเป็นว่าที่เจ้านายเธอ
เออเออ สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ หนูซื้อกับข้าวมาให้อยู่ในตู้เย็นนะคะ
โอ้ยยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะลูกสะใภ้ของแม่ลูกสะใภ้ลูกสะใภ้ลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้เหรอคะ
อืม
หมายความว่ายังไงคะเนี่ย
เมียของลูกฉันน่ะ <laughs>
เออพวกคุณสองคนรู้จักกันเหรอคะ
อืม
เออ
สักครู่นะคะ บอสมาแล้ว เชิญค่ะบอส
เออ คุณสมชายเป็นเจ้าของบริษัทนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ คุณสมชายที่คุณบอกว่าไม่แมน100%นะคะ
ฮะ
อ๋อเขาพูดแบบนี้เหรอครับ จริงๆแล้วเนี่ย ผมเป็นเจ้าของบริษัท แล้วที่สำคัญผมแมน100%ครับ เพราะว่าที่เนี่ยหนึ่งคน เป็นภรรยาของผมครับ
เป็นภรรยาเหรอคะ
ค่ะ
จริงเหรอคะ
จริงค่ะ
งั้นฉันว่า เรามาเริ่มทดลองงานกันเลยดีกว่าไหมคะ
ไม่ต้องทดลองงานแล้วมั้งครับ การทดลองงานได้เสร็จสิ้นละ
อ้าว
พวกเราสรุปกันได้แล้วว่า เราจะรับคุณเข้าทำงานหรือเปล่า
เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วครับ คุณไม่ผ่านการทดลองงานครับ
เสร็จ ฮะ อะไรกันนะคะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย มันไม่ผ่านได้ยังไงอะคะ
ข้อแรกนะครับ คุณเป็นคนชอบนินทา ซึ่งเป็นภัยต่อองค์กร
มันจะตัดสินกันเร็วเกินไปหรือเปล่าคะเนี่ย ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
ไม่เร็วไปหรอกครับ ถ้างั้นคุณช่วยตอบหน่อยได้ไหมครับว่าบริษัทเรามีกี่สาขาครับ
เออ สักครู่นะคะ ขอ search แป๊บนะคะ
ไม่ต้อง search หรอกครับ ถ้าคุณไม่รู้เนี่ย มันก็เป็นเหตุผลข้อที่2ที่คุณไม่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับองค์กรเลย
เออ
ซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นว่าคุณไม่เหมาะจะเป็นพนักงานที่นี่ ป่ะเดี๋ยวพวกเราไปประชุมงานกันดีกว่าครับ
นินทาคนเดียวได้นะ ยืนฟังเขาด้วยล่ะ
ไปก่อนค่ะ
อ้าว
โอ้ย โอ้ย โอ้ย